มาแล้วนะครับรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพสะพานหิน <coughs> รถล่าช้ามาประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับแต่ไม่รู้เท่าไหร่ อ่า แสงไฟกำลังมานะครับสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพสะพานหิน รถธรรมดานะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับศุกร์ที่สิบเอ็ด กุมภาเอ้ยขออภัยวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็อีกไม่กี่วันก็ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็จะปีใหม่แล้ว นะครับเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆบางคนก็อาจจะบอกว่าไวกว่าทุกปีนะครับ สำหรับประเด็นที่พูดว่าเมื่อวานเนี้ย คือมันมีคนมาคอมเมนต์ผมก็เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด แต่ผมจะบอกนะครับว่า มุมมองของคนเราอะ ทัศนคติความคิดเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้ว มันไม่เหมือนกันทุกคนหรอกนะครับ ผมก็มีความคิดของผม คุณก็มีความคิดอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนผม นะครับฝากไว้ให้คิด อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องจริงก็ได้ใช่ครับคุณก็พูดถูก ผมไม่รู้จักนะครับว่าชื่ออะไร คุณก็พูดถูกว่ามันต้องแก้เรื่องกลิ่น เหยียดสีใช่ครับคุณพูดถูกแล้ว แต่ลืมไปหรือเปล่าว่า ทัศนคติกับความคิดของคนเราเนี่ยมันต่างกัน นะ คนเราเกิดมาเนี่ยล้วนมีความคิดที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับ มันไม่เหมือนกันทุกคนบนโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมชอบรถไฟ ก็มีความคิดว่าอืมชอบรถไฟก็เพราะว่าการนั่งรถไฟนี่แหละเหมือนเป็นเพื่อนสนิทนี่คือความคิดของผม คนอื่นอาจจะมองว่ารถไฟมันสกปรกนู่นนี่นั่น แล้วแต่คนนะครับนะ ความคิดมันไม่เหมือนกันครับ จริงอย่างที่คุณพูดนะครับว่าควรแก้คุณพูดถูกแล้ว แล้วมันจะแก้ตรงไหนล่ะอ่า คุณรู้ไหมล่ะว่าจะแก้ตรงไหนอย่างเช่นเมื่อวานเนี้ยรถด่วนห้าหนึ่งเนี่ย หัวจักรฮิตาชิสี่ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยพังยับเยินเลย คุณลองมาบอกผมสิว่าจะมีวิธีแก้อย่างไรให้มันกลับมาเหมือนเดิม อ่า ทิ้งคำถามไว้เลยนะ ใครที่ตอบได้ตอบมาครับ ผมจะเข้าไปตอบนะครับไม่ได้มีรางวัลอะไรให้นะ ผมจะดูซิว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย เขาจะมีความรู้เรื่อง รถไฟบ้างน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างหัวจักรพังข้างหน้าข้างหลังไม่พังเนี่ย คุณจะซ่อมอย่างไรให้มันกลับมาเหมือนข้างหลัง ก็คือข้างหน้าพังแต่ข้างหลังไม่พังนะครับไอ้ตรงช่วงต่อพวกโดยสารเนี่ยมันไม่พัง พังแต่ข้างหน้า จะดูซิว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ จะมีทัศนคติ หรือความคิดอย่างไร นะครับ วันนี้ใครที่รอขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งจัดให้ครับตามคำขอ จะถ่ายเฉพาะวันศุกร์เสาร์เท่านั้น มาแล้วนะครับสองหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน รถธรรมดานะครับหนึ่งศูนย์เก้าไม่รู้ต่อไม่รู้อยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าหนึ่งศูนย์เก้าชะตากรรมของขบวนเนี้ยเป็นอย่างไร มีแมววิ่งนะครับเกิดไปแล้วลูก มาแล้วนะครับสองหนึ่งหนึ่งนะฮะ คุณปู่ทางขบวนนะครับ คุณปู่สี่ศูนย์สี่สี่ รถล่าช้ามาประมาณสามสิบกว่านะครับ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีกำหนดส่งลงสถานีชุมแสง
นี่นะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
อ่ะ คำถามอย่างหนึ่ง จงบอกความหมายว่าป้ายเนี้ยมันมีความหมายว่าอะไร
ต่อขบวนเที่ยวชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวครึ่งที่สองที่หนึ่ง
ทิ้งคำถามไปเลยนะ อ่า
จากขบวนการสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตะพานหิน
กรุงเทพตะพานหินนะครับ
มีโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
รถล่าช้ามาเกือบสามเอ้ยขออภัย รถล่าช้ามาสามสิบกว่านะครับ
นำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่คือรถยามกึ่งกลางคืนนะครับนะ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะจุดประสงค์ผู้โดยสารสถานีบางกลางบางบุญนาคหอไก่โดดตะโพไปทางสถานีตะพานหินครับ
รถไปจอดทีที่วังกาบบางมุนาหอไกลนนทกบไปที่สุดที่สถานีตะพานหินนะครับ ไม่รู้ชะตากรรมนะครับว่าหนึ่งศูนย์เก้าอยู่ไหนแล้ว นี่นะครับ รถธรรมดากึ่งกลางคืนนะครับ ออกมาตอนเที่ยงห้าสิบห้าต้องไปถึงตอนทุ่มห้าทุ่มสิบห้า แต่รถล่าช้ามานะครับ รับใบนะครับเป็นใบอะไรบางอย่างไม่รู้นะฮะ นั่นแหละครับอ่าสุดยอดครับ อ่า โอเคนะครับเนี่ย ไปลงคลิปกันเลย